ฟอเรนติโนบอกว่าให้ผมเนี่ยเล่นแวนผมก็เล่นให้แต่ทำไมเพื่อนเอาฟอเรนมา roam วะ แถมยังเป็น spell stun อีกอะไรวะเนี่ย นอกจากนั้นยังไม่พอเนี่ยผมได้บัต offlane แล้วทีมนี่ด่ากันยับกูเจอมืออีกละไอ้บัตหัวดอ ผมเลยบอกไปว่าแต้มบวกทุกตัวนะ ขอแค่ชนะทำไมไม่ draft แก้ทางวะเนี่ย แล้วทีมผมเนี่ยเป็นถึงฟอเรนติโนเม็ดฟ้า ผม spoil ให้เลยแล้วกันนะ ฟอเรนเนี่ยได้ไปนัวกับผมเกมหน้านะครับ มันอยู่ตรงข้ามผม ทำไมมันถึงทำให้ผมกำหมัดขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวไปดูเกมแรกกันเลย แทนที่ผมเนี่ยจะได้เล่นต้นเกมนะ หรือว่าเอาฮีโร่ที่มันเล่นง่ายกว่านี้มา ถ้าเขาไม่เลี้ยงเนี่ย ผมหยิบเฟนิกมาเนี่ยผมจะไม่งอแงเลยนะครับ ยังไงก็ยืนเลนไหวนะ นี่ผมเล่นแวนอะถ้าเสีย flicker เนี่ยเพื่อนๆก็รู้ว่าแวนมันเล่นยากนะ แล้วเกมนี้เนี่ยเจอแก๊กอีกคือผมอะเล่นแก๊กไปครึ่งหลอดแล้วนะ เขาก็ยังไม่มาสนใจผมเลยนะครับ เกมนี้ผมยืนเลนแบบยากมาก แก๊กเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะ ยืนแช่เลนผมทั้งเกมเลยไวโอเนี่ยรวยมาก ผมไม่อยากจะพลาด wave นี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเสียไปเกือบ สองร้อย เลยนะ หวังให้ฟอเรนติโนเนี่ยมาพารับ wave นี้นะ แต่ว่าดูฟอร์เรนครับ มันเดินวนไปวนมาในป้อมนะ ดูจาก minimap เหมือนตัวมันเองเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าต้องทำอะไรในเกมนี้ สุดท้ายผมก็ปล่อย wave นี้ไปนะ fight นี้เนี่ยดีหน่อยนะครับที่มี mage มารับนะ แค่มีคนมาเล่นด้วยเนี่ยผมก็กล้าเล่นนะ แล้วก็ได้จ่าย damage ด้วย ก็เก็บแก๊กมาได้ใน fight นี้ จากนั้นก็เอามังกรต่อ มุมนี้เนี่ยก็เป็นมุมที่ผมเนี่ยได้จ่ายฟรีนะครับ แต่ว่าโชคร้ายนะโดนแก๊กดึงไป คือผมเนี่ยตายแล้วนะครับ บัสก็ไม่มี skill เล่นละ ฟอร์เรนเนี่ยน่าจะถอยนะ จริงๆมัน save ได้มากกว่านี้อะแต่ว่าตัดสินใจเล่นทั้งๆที่ฝั่งเขาเนี่ยอยู่กันสี่ตัวเลย แล้วก็ item เนี่ยยังไม่มีเลยนะ ล้างเนี่ยยังไม่ออกเลยนี่สามนาทีแล้วนะครับ เขาออกรองเท้าก่อนนะชิ้นแรก อยากได้แวนผมก็เล่นให้นะ ไม่เคยเห็นแก่ตัวเลย draft แก้ตลอด เชื่อเลยว่าถ้าเขาเล่นแวนเนี่ย ยังไงผมต้องหยิบพวกโซโล่บอลดัมอะไรแบบนี้มาแน่นอน อย่างน้อยเนี่ยมาทำจังหวะให้แวนจ่ายได้นะครับ แล้วก็เอาดาวไป จังหวะนี้ถ้ามีล้างเนี่ยยังไงก็พอได้สวนนะ แต่นี่เล่นยากมากครับเกมนี้ ยากแบบสุดๆเลย เขาเนี่ยไม่ออกของ roam นะ ผมเลยต้องบอกว่าให้ขายของ roam มานะผมออกให้เขาขึ้นชิ้นเล็กแช่แบบนั้นทั้งเกมอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่เจอแก๊กดึงไป สามสี่ รอบแล้วนะ แล้วจังหวะนี้นี่ผมกำหมัดจัดเลย ฝั่งเขาเนี่ยมีแก๊กมีซีซีแค่ตัวเดียวนะ คือมันน่าลำมากเลยนะ น่าได้แก๊กมากเลยจังหวะเนี้ย ให้ผมยืนยังไงครับเนี่ย ไม่มี flick ผมยังกล้าเล่นเลยอ่ะ ขอแค่มีคนมาเติม damage นิดนึง มาทำจังหวะให้นิดนึงอ่ะ แล้วดูตำแหน่งที่เขายืนนะ เขาจะยืนหลังผมกับ mage ตลอดเลยนะครับ จะไม่มีจังหวะที่มายืนค้ำให้หรือว่ามาทำจังหวะให้ผมแม้แต่นิดเดียวเลยนะ แต่ละ fight ที่เล่นเนี่ยต้องเสีย flicker เล่นตลอด คือมันเล่นยากมากเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาเยอะได้ก็ไม่เอานะ น่าจะลำแรกไปเลย ผมก็ได้จ่ายฟรีนะครับ fight นี้ สุดท้ายเนี่ยพอตัดสินใจไม่เล่นก็ปล่อยให้ฝั่งเขาที่เป็นฝ่ายเซตนะ เกือบตายด้วยฟอร์เรน ถ้าถาม main ฟอร์เรนเนี่ยเจอแก๊ก roam นี่ขนมจัดแล้วนะ เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยมันลำยัดหรือว่าส่วนแก๊กได้เลยนะครับ แต่นี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เขาไปเล่นกับฮีโร่ที่เขาแพ้ทางอ่ะไปย้ำเลียวม้าอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรือว่าฟอร์เรนเขาเล่นกันแบบนี้ fight นี้ก็เป็น fight สุดท้ายนะครับ แล้วก็โดนจบบ้านไปนะ แต่ว่าเกมหน้าเนี่ยผมได้อยู่ตรงข้ามกับเขานะครับฟอร์เรนติโน แล้วเชื่อไหมครับ คนดูผมเนี่ยพอเห็น step เขาเนี่ยผมรู้เลยนะว่าเป็นเขา เกมนี้ผมพยายามจ่าย damage สุดๆแล้วนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าได้ roam ดีกว่านี้หรือว่าผมได้ draft แก้เนี่ยไม่เอาแวนมาเอาฮีโร่ที่เอาตัวรอดได้เนี่ยเกมอาจจะไม่ยับเท่านี้นะ พอเริ่มเกมต่อมาเนี่ยผมก็ยังไม่หยุดบ่นเลยนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยหยิบฟลอเรนติโนมานะ ไม่แล้วมันบอกให้เราเล่นแวนทำไมผมงงแค่นี้แหละ บอกให้เราเล่นแวนแต่เอาฟลอเรนมา roam เนี่ยนะจะหิวแต้มไปไหนเล่นตัวไหนมันก็แต้มบวก หลังจากที่ผมได้เห็น step ฟลอเรนติโนเนี่ยผมก็รู้ได้ทันทีเลยว่า ผมว่ามันแน่ๆ มันจะมีฟลอเรนติโนที่ไหนวิ่งหาเลสเตอร์แบบนี้วะเนี่ย แล้วไม่ใช่แค่จังหวะเดียวนะ มันทำแบบนี้เนี่ยเกือบทั้งเกมเลยนะครับ จังหวะนี้ก็เข้าพุ่มมาไม่เนียนนะ สุดท้ายก็โดนฝั่งผมเนี่ยดักจับได้ ผมว่ามันแน่ๆเลยว่ะออกของแบบนี้สกอร์แบบนี้เป๊ะเลย หนึ่งห้า เนี่ย ไม่รู้ว่าไปโกรธใครมานะ จะวิ่งผ่านอเลสเตอร์มาล้ำผมอย่างเดียวเลย ซึ่งอเลสเตอร์มันก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ หลังจากจบเกมเนี่ยผมถึงกับอุทานออกมาว่า กูว่าแล้วไง มัน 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 มันล้ำแบบนี้ ผมบอกแล้ว คนดู มันล้ำแบบนี้ มันเลยเนี่ย มันล้ำแบบนี้ ขนาดเจอแก๊กอะมันยังไม่กล้าล้ำแก๊กเลย มันล้ำแบบนี้จริงๆ บิวมาขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูเกมเต็มกันเลยนะครับ ผมจะมาสอนการเดินเกมของอิกกี้ในแผ่นนี้ด้วยนะ ฝั่งเขาเนี่ยหยิบเป็นยอนนะครับ ผมก็เลยเอาอิกกี้มานะ อิกกี้เนี่ยจะแก้ฮีโร่ขาตายหรือว่าแก้ทาง carry meta อย่างเอลสูได้นะครับ แล้วยิ่งขาตายเนี่ยเราสามารถปา skill สองแล้วก็โยน skill หนึ่งไล่ได้เลยนะ ฝั่งผมเนี่ยหยิบอเลสเตอร์มา roam นะ อเลสเตอร์เนี่ยมันแก้ทางมูลาดได้นะครับเกมนี้ แล้วเจออเลสเตอร์ฉี่มาจ้านะ หยิบฟอเรนติโนมานะครับ หิวแต้มแบบนี้นี่มันคุ้นๆนะ ดามฮีโร่ฝั่งเราเนี่ยโคตรดีเลยนะครับอเลสเตอร์เนี่ยเป็นฮีโร่ที่อัตราชนะสูงมากในโหมด cov นะ ไม่ว่าจะเอามา roam หรือว่าเอามา mage เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยผมต้องเกริ่นก่อนว่ามันต้องกดโซโล่เท่านั้นนะครับ ไอการที่กดโซโล่เท่านั้นนี่แหละ การที่จะรับ fight โดยที่ตัวหนึ่งมารับจับอเลสเตอร์ ตัวหนึ่งเข้ามาเล่นเนี่ยมันยากมากนะ การที่จะเจอคนที่รู้ใจกันแบบใน rank เนี่ยมันยากมากเลยนะ เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยมันต้องโซโล่เท่านั้น ช่องว่างตรงนี้แหละมันทำให้อเลสเตอร์เนี่ยเก่งขึ้นมานะ โหมดนี้เนี่ยผมเจออเลสเตอร์แพ้ตลอด หรือว่าอเลสเตอร์อยู่ฝั่งผมเนี่ยเปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นอัตราชนะที่สูงมาก พอเรา draft ชนะเนี่ยเราก็กดเลนได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเขามาเล่นกับเราเนี่ยเขาเจ็บกว่าแน่นอนนะ roam ฝั่งเขาเนี่ยไปเลี้ยงยอนนะครับ อย่างนี้เนี่ยเล่นง่ายเลย หยิบยอนมาเนี่ยยังไงมันก็สู้สจวตไม่ได้อยู่แล้วนะ สจวตแผ่นนี้เนี่ยเป็น carry ที่เก่งที่สุดละ ถ้าป่า tag เราเนี่ยเราก็ไป tag ป่าคืนนะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่เวลสี่ ป่าจะเลือกการเดินเกมได้หลายแบบมากเลยนะ จริงๆเนี่ยไม่ tag กลางก็ได้นะครับ การที่ tag กลางเนี่ยมันทำให้ mage ที่เดินเกมเร็วบางตัวเนี่ยมันต้องมา tag ป่าคืนนะ ย้ำนะว่าเป็น mage ที่เดินเกมเร็วนะ เพราะว่าการที่ป่ามา tag เนี่ยแทนที่ mage มันจะได้เดินเกมเลยเนี่ยมันต้องกลับมา tag ป่า คนดูนึกภาพออกไหมครับ จากนั้นก็รับเลนกลางนะ
รวมตัวเตรียมบวก
อยู่บนสองตัวนะครับ เลน ล่างสองตัวนะ
Want to taste black magic's flames?
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดูแนวโน้มเพื่อนนะครับ สิบวิเนี่ยมังกรเกิด
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
อยากให้คนดูโฟกัสการเดินเกมไปพร้อมกันนะ
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
ช่วงต้นเกมเนี่ยพยายามรับ wave กลางให้ได้ทุก wave นะครับ อย่าปล่อยให้ wave ชน กันเอง นะแล้วก็ wave มันก็ตีกันตุยหมดนะครับ
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้มารับ wave เนี่ย อย่างน้อยเนี่ยเราต้องทำเกมได้นะ เช่นเราไป gank carry หรือว่าไป gank ออฟเลนนะครับ แล้วมารับ wave ไม่ทันเนี่ยก็ปล่อยป่ารับไป เสร็จแล้วก็มาดู blue buff ให้เพื่อนนะเพราะว่าถ้าเขาเอา Dark Slayer เนี่ยมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะสวนเลนเข้ามาเอา
แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย
blue เราได้นะ
You think I'd be interested in something small like this?
ตรงนี้ใช้ sense เลยนะครับ ยังไงยอน ก็ warp พุ่มนี้อยู่ละ
Let me see.
ก็ได้ first blood ยอนมานะ
ฟ้าให้ ที
Just so easy.
พอนึกภาพออกไหมครับว่าทำไมอิกกี้เนี่ยมันถึงแก้ทาง
รวมตัวเตรียมบวก
carry meta ใน patch นี้ได้เยอะ
Look at me! The black magic genius!
ตรงนี้ยัดได้เลยนะครับ ฮีโร่ที่เราปา skill สองโดนเนี่ย แล้วเราปา skill หนึ่งตามไปเนี่ย มันจะทำให้เราได้พลังงานกลับมานั่นเองนะ
Skills of a genius!
พอได้พลังงานกลับมาเนี่ย มันจะทำให้เราปา skill หนึ่งใส่เป้าหมายที่เราแปะ skill สองไว้เนี่ย
รวมตัวเตรียมบวก
ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ปาจนตายอ่ะ ถ้าเขาไม่สวน เราก็ปาจนเขาเนี่ย
Glorion gave me his strength. The only one who can inherit his will is me.
แน่นิ่ง ไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่อิกกี้เนี่ยโกงมาก แต่ถ้าเรามีหนึ่ง stack เนี่ย ไม่ควรปานะ มันจะ cancel skill หนึ่งเรานะครับ
ฟลอเรนติโน
อย่างน้อยยังต้องมีสอง stack
Want to taste black magic's flames?
เราถึงจะปา skill สองแล้วก็ปา skill หนึ่งต่อเนื่องได้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราเนี่ยต้องควรระวังไว้ด้วย
ถอยก่อน
อิกกี้เป็นฮีโร่ต้นเกมกลางเกม late game เลยนะครับ เล่นได้ทั้งเกมเลยนะ แต่ถ้า late game ฝั่งเขาออกทอยเนี่ย ulti จะเบาหน่อย ฉะนั้นต้นเกมเนี่ยพยายามรีบเล่นเลยนะครับ
รวมตัวเตรียมบวก
มันเป็นตัวหนึ่งที่ป่วนมากๆเลยนะ
Let the flames scar you!
จะเอาเลือดเขานะครับ แต่ว่า ปาว่าวไป
I am Black Magic's heir.
ไม่ควรปล่อย skill สองไว้สองลูกนะ ยกเว้น fight สำคัญหรือว่าใกล้ถึงการขึ้นบ้าน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เพราะว่าการที่ปล่อย skill มันเต็มสองลูกเนี่ย หมายถึงเราเนี่ยกัก ulti แล้วนะ ควรจะหาฮีโร่แล้วก็โยนใส่หัวเขาสักลูกนึง เพื่อที่จะให้ ulti เนี่ยมันรี cooldown มาอีกลูกนึงนะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
นึกภาพออกไหมครับ เราจะไม่เลี้ยง ulti นั่นเอง คล้ายๆกับกระสุนเอลสูนะครับ จะไม่ปล่อยให้กระสุนมันเต็มสามลูกนั่นเองนะครับ
Interested in something small like this? Let me see.
Turn to
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มูหลาดหลบได้นะ แล้ว flicker มาช้าไปนิดนึงด้วยนะครับ เสียดายมากเลย
รวมตัวเตรียมบวก
เห็นไหมครับว่าผมเนี่ย ปา skill สองใส่ ปลาหมึกก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งเนี่ยไม่ลดเลยนะครับ แต่พอเราปาใส่เป้าหมายที่ไม่ได้ติด skill สองเนี่ย พลังงานมันจะลดนะ
Feel the burning flame! Let the flame scar you!
Your team has destroyed a tower.
โดนฟลอเรนติโนตัวเดียวนะครับ
รวมตัวเตรียมบวก รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
เจ็บมากเลยครับปลาหมึก พยายามกดดันเขาไม่ให้เขาเล่นได้ง่ายๆนะ
รวมตัวเตรียมบวก
ฝั่งเขาคือป้อมไปหมดแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy
แล้วเลนบนฟลอเรนติโนโดนฉี่ solo queue ไปนะ นี่แหละครับผลของการที่ แพ้ทางแล้วยังจะเอามาเล่นนะ มันอาจจะบวกน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังดีกว่าการที่เราเนี่ยฝืนเอามาเล่นแล้วมันแพ้นะ พอแพ้เนี่ยแต้มมันลบเยอะนะครับ ลบเป็นร้อยเลยนะ ถ้าแต้มเยอะเนี่ย จะลบเกือบร้อยเลยก็ได้นะครับ
Look at me!
ถ้าอย่างฟลอเรนติโนเนี่ยติดเม็ดฟ้าใช่ไหมครับ แต้มเนี่ยจะลบ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ
Lorion gave me his strength.
เลย
The only one who can inherit his will is me.
แต่ว่าถ้าไม่ได้เล่นตัว main draft แก้ทางเนี่ยแล้วชนะเนี่ย แต้มฟอร์เรนเขาจะบวกประมาณ ห้าสิบหกสิบ อะไรมันคุ้มกว่ากัน คนดูก็คิดเอานะครับ แล้วนี่พุ่งเข้ามาหาเลเตอร์แบบนี้รอดยากครับ ก็ double kill ไป หก นาที สี่ kill กับ หนึ่ง assist นะ แล้วเกมนี้เลเตอร์เล่นดีมากครับ
รวมตัวเตรียมบวก
ยอนโดนไปครึ่งหลอด
An enemy
อเลเตอร์จับสวยอีกแล้วครับ ปลาหมึกนี่ไม่ได้ ulti เลยนะ โดนรัวๆเลยครับ จังหวะนี้สจวตแปะยอนนะครับ ยอนเสีย flicker ไปนะ ฟลอเรนติโนเข้ามาลำ ต้องจ่าย flicker ออกนะ ตอนนี้เลเตอร์มีจับแล้วนะครับ มาจ้ามาเติมที่ L ซ้ายแล้วฟอร์เรนแช่อยู่พุ่มนั้นแบบนี้รอดยากครับ ฟลอเรนติโน จับสวยจัดเลยครับเลเตอร์
รวมตัวเตรียมบวก
ฝั่งเขานี่แทบไม่ได้เล่นเลยนะ ตอนนี้เราเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาป้อมหรือว่า object wave ไม่ค่อยดันก็เลือก object นะ
Skills of a genius!
ให้เพื่อนตีไปนะครับ แล้วก็มาเคลียร์ wave
Power.
รวมตัวเตรียมบวก
Surging power.
Look at me! The black magic genius!
ปาใส่ยอนทีเดียว ulti นี้ครึ่งหลอดเลยนะครับ แรงมาก และฟอเรนติโนเนี่ยครับพุ่มนี้เลยนะที่ฟอเรนมันเข้ามาไม่เนียนนะครับ มุมนี้เนี่ยมีฉีเนี่ยหา map ให้อยู่นะ ตอนนี้ผมเห็นฟอเรนติโนแล้วเดี๋ยวรอฉีเล่นนะครับ ก็ยัดเลยนะ
Let the flames
แบบนี้รอดยากครับ
Become ash for the flame.
ตอนนี้เงินเรานำจัดเลยนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย นะ ฟอร์เรนนี่เงิน สามพันสามร้อย ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยโดนแก้ทางถึง สาม ตัวนะ
Skills of a genius.
เล่นยากมากๆครับเกมนี้ ตอนนี้ buff มังกรกับ Dark Slayer เกิด นะ
Think I'd be interested in something small like this?
หลังจาก แปด นาทีเนี่ยจะเน้นไปที่
Let me see.
buff Dark Slayer นะครับ หรือว่าถ้าเราเอาไม่ได้เนี่ยก็เอามังกรนะ แต่ถ้าเกมนำขนาดนี้เนี่ยเราเอาสอง Object ได้เลยนะ ครับ
Look at me! The black magic genius!
ในการกด cov เนี่ยผมเจอเพต้าบ่อยมากเลยนะ บางคนเนี่ยเล่นเพต้าเก่งมากเลยนะครับ
An enemy has been defeated.
เจอ ulti กับสจวตแปะไปทีนึงนี่ไม่ได้เล่นเลยนะ ยอน
Power. Surging power.
Your team has destroyed a tower.
รอรับเพื่อนนะ ตรงนี้ฟอเรนไม่ตัดสินใจเล่นนะครับ แต่ว่าถ้ามีเล เตอร์อยู่นี่เขาเล่นแน่นอน
To taste black magic's flames.
รวมตัวเตรียมบวก
Look at me! Black magic genius!
การตัดสินใจเล่นของฟอเรนติโนนี่มันแปลกๆนะ
Feel the burning flame!
ตอนนี้เรายัง fight ไม่ได้นะครับ
Burn!
Shut down.
ulti ไม่มีเลือดไม่มีนะ รอฉีเกิดด้วยนะครับ
Power.
เคลียร์กลางเสร็จเนี่ย
Surging power.
warp เติมเลือดเลยนะ อเลเตอร์เขาออกฮิวมานะครับ หูยน่ารักมากเลยนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แล้วฟอเรนติโนเข้ามาแบบนี้รอดยากครับ อเลเตอร์จับสวยอีกแล้วนะ
You're just a little kindling for the flame.
มันจะมีฟอเรนที่ไหนที่พุ่งเข้าหาเลเตอร์วะเนี่ย
Legendary!
Legendary ไปครับ
Burn! Become ash for the flame.
Double kill!
อเลเตอร์เล่นดีมากครับฝั่งเรา
รวมตัวเตรียมบวก
เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่า ก็มีอเลเตอร์ไงก็เลยเล่นง่าย คือถ้า เขาเอาฮีโร่
It's an honor to be burned by my magic.
ที่อเลเตอร์จับไม่ได้มาเนี่ย มันก็จะดีกว่านี้หรือเปล่าครับ เช่นลิกเตอร์สกัดโอเมนนะ รับจับอเลเตอร์ได้แบบชิวๆเลยนะครับ แถมสวนได้ด้วย มี skill ขัดอเลเตอร์ด้วย แล้วฟอร์เรนกับมูลาเนี่ยผลัดกันเข้ามานะอเลเตอร์ เนี่ยเลือกจับได้เลยนะครับ
Lorion gave me The only one who can inherit his will is me.
จับตัว หนึ่งเข้า fight แล้วก็ต่ออีกตัวหนึ่งได้เลยนะ skill หนึ่งโดนยอนไปทีนึงเนี่ยยอนสะดุ้งเลยนะครับ แรงมาก
Let the flames scar you!
หูย ต้องวิ่งกลับบ้านเลยครับ
Look at me! The black magic genius!
ลูกที่สองไม่โดนนะ
โจมตี
An enemy has been defeated.
แล้วโดนมาจ้าคาป้อมเลยครับฟอเรนติโน
Double kill.
มาจ้าพยายามจะเล่นในป้อมเลยนะ เมจฝั่งเขาก็เสีย flicker ไปครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เนี่ยครับ skill หนึ่งโดนยอนไปลูกนึงเนี่ยแรงมากเลยนะ
รวมตัวเตรียมบวก
เกมนี้ยอนแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ มาจ้ารู้งานนะ
Power.
เอามังกรไป
Surging power.
แล้วก็ สามสิบ วิเนี่ย Dark Slayer เกิดนะครับ ต่ออีก object หนึ่งได้เลยอ่ะ
Skills of a genius!
ตอนนี้ ulti เราใกล้ครบสองลูก แล้วด้วย
Want to taste black magic's flames?
ถ้าปาโดนยอนสองลูกติดเนี่ย ยังไงก็กลับบ่อเลยนะ ตุยเลยนะครับ ulti แรงมากตอนนี้ แล้วยอนเนี่ยไม่มีของกันด้วยครับ ต่อให้เงินเยอะไปเนี่ยก็เล่นยากมาก
I am Black Magic's heir. Let the flames scar you!
ไม่โดนนะ เฉียดไปนิดนึง
The Black Magic Genius!
ปา skill โซนไปนะครับ
รวมตัวเตรียมบวก
Surging power!
ทีนี้ก็เซตสามทางนะ ดันแวนการ์ดเข้าสามทางนะครับ เจอหน้า ยอนยัดได้เลยนะ
Think I'd be interested in something. Look at me! The Black Magic Genius!
หูย โดนแรงมากครับ ปลาหมึกก็เสียตีไป
An enemy has been defeated.
Slayer ออกมาแล้ว
Double kill.
แบบนี้รอดยากครับ ฝั่งเราได้มาถึงสาม kill เลยนะ
Skills of a genius.
อเลเตอร์ก็มีจับด้วยครับตอนนี้ โอกาสจบบ้านสูงมาก
Team has destroyed a tower. Ultimate.
เพื่อนเราไล่ยันป้อมเลยนะ เกมนี้ก็ชนะไปครับ
Victory.
Legendary เอ็ม วี พี แล้วก็เหรียญทองเมจนะ ผมเนี่ยไม่เคยเห็นแก่ตัวเลยนะครับ draft แก้ให้ตลอด ฮีโร่ที่ผมเก็บเม็ดเนี่ยมันก็เป็นฮีโร่ที่เล่นได้ทุกเกมอยู่แล้วด้วยนะ และนี่ก็คือผลของการที่เราเจอตัวแก้ทางเนี่ยแต่เรายังฝืนเล่นนะ ปล่อยฮีโร่โกงๆให้ฝั่งตรงข้ามหมดเลยนะครับ ฝั่งเราเนี่ยได้มาทั้งสจวตนะครับ มาจ้านะ แล้ว offlane เนี่ยเป็นฉี่ด้วยนะครับ กล้าหยิบฟอร์เรนนี่เหมือนเอาแต้มมาโยนเลยนะ แล้วไม่ใช่แค่เขานะที่แต้มลดนะครับ เพื่อนเนี่ยเขาก็แต้มลดเหมือนกันนะครับ สงสารเพต้ามากเลยนะ อยู่กับฟอร์เรนมาสองเกมละ ถ้าเกมยืดเยื้อนานกว่านี้เนี่ย ผมว่าตายเกินสิบแน่นอนเลยครับ ฟอเรนติโน แล้ว damage หมื่นเจ็ดพันอ่ะ หูย damage น้อยมากเลยนะ โหมด cov เนี่ยเป็นโหมดที่สนุกมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เห็นชื่อผมเนี่ยจะไม่ค่อยปากแซบนะ แต่ว่าโหมดนี้เนี่ยพอมันไม่เห็นชื่อเนี่ยมันก็กล้าปากแซบนะครับ ผมก็เลยหาคลิปง่ายมากในโหมดนี้นะ อนาคตเนี่ยผมจะลงโหมดนี้แบบรัวๆเลย ถ้าชอบคลิปสนุกๆแล้วก็สอนแนวทางการเดินเกมไปด้วยแบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ